มันไม่ค้างใช่ไหมอะ ครับผมยังไงก็ อยากจะขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ที่มากันเนาะก็ไม่ได้เจอทุกคนนานทั้งแบบ พวกเราสองคนไม่ได้เจอทุกคนนานเนาะแบบที่แบบอีเวนต์เปิดอะไรเงี้ยก็ คนมาหาเยอะมากๆก็ดีใจมากๆนะครับผม แล้วก็มีความสุข ที่ได้คุยกับทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่าใครจะไม่ได้ทรายไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับยังไงก็ มีโอกาสเดี๋ยวก็มาเจอกันอีก จริงๆแล้วผมจำหน้าทุกคนได้หมดแหละมั้งแต่ว่าจำชื่อไม่ได้เฉยๆ ก็ถ้าเกิด ผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นตรงไหนก็ ต้องขอโทษนะครับผม แต่ว่าเราเข้าใจนะเวลาที่แบบ เวลาทุกคนมาสายเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบมันเป็นเวลาแป๊บเดียวของทุกคนไงใช่ไหมซึ่งแบบคือเรานั่งอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่า อ่าเราเห็นทุกคน แต่สำหรับเวลาทุกคนมาขึ้นมาเซ็นกับเราแบบมาหาเราอย่างเงี้ยอ่ะ คือมันเป็นเวลาแค่แบบ แป๊บเดียวเท่านั้นเราก็อยากจะ ใช้เวลาอย่างเต็มที่ทุกคนนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดมีเลือกความสามารถพิเศษได้อย่างหนึ่งก็แบบอยากแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยากเขียนได้โดยที่ไม่ต้องมองอะเก็ตไหมคือเราอยากจะแบบ มองหน้าทุกคนมากกว่า I'm at work now. What time is it? อืมวันนี้ไปเจอครั้งแรกดีใจมากดีใจเหมือนกันครับจริงๆแล้วก็ได้เจอแบบ แฟนๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็คนที่อยู่มาก่อนหน้านี้ยังไงก็ มีความสุขครับ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ อืม อ้อแล้วก็ขอบคุณมากเลยตอนนี้อ่าแค่ในวันนั้นครบแปดล้านวิวแล้วนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ชอบกันนะครับ แค่ในวันนั้นนะจ๊ะ อ่า what is this? อืม กำลังอ่านคอมเมนต์นะ ไม่ใช่หรอกโฟกัสอยู่เพราะว่ามันเลื่อนเร็วมากเลยอะ Are you learning Chinese these days? Yes, I just learned Chinese yesterday. You want me to show? Ah, okay, I will show you some Chinese. Okay, uh, okay. Mm, yeah, I will tell you my feelings. 大家知道吗？我开始学中文了，超喜欢，但是中文太难了。这是是苹果、芒果、白色颜色，G C C 啊，很难很难啊，but but I like it. 唉，还没吃吃饭，我饿了。我很高兴见到你们，谢谢。นะจ๊ะ คือช่วงนี้ผมแบบ ผมผม แบบอยากหาอะไรทำที่มันแบบเขาเรียกว่า challenge ตัวเองแล้วกันนะ ก็เลยเรียนภาษาจีนเพราะว่าอยากฝึกให้มันเก่ง Jenny Mantra. Yeah, it's a good song though. You speak Vietnamese? Xin chào. 你好吗？嗯，我很好。你好吗？你忙吗？今天忙吗？แต่พอดีว่ามันเพิ่งฝึกมาไง เราก็เลยอยากใช้วิชาแค่นั้นแหละ จริงๆอยากฝึกทุกภาษานะ แบบอย่างญี่ปุ่นเงี้ยแบบว่าคนนี้ชื่อว่า Pond ですอืม日本語大好きです。頑張ってね。
คิดถึงเลโก้ไหมครับคิดถึงครับวันนี้เจอเลโก้นี่วันนี้เลโก้เนี่ยผมเห็น <tsk> เลโก้ตัดผมอ่ะผมแบบเฮ้ยน้องแบบน่ารักมากๆเลยแต่ว่าตอนเนี้ยคือผมอะภาษาจีนอะ For Chinese I just can read Pinyin but I cannot read Chinese language right now. I just know some but นิดหน่อยอะ เราสอนภาษาเยอรมันให้เธอได้นะเอามาสิ Pond, I want to die. What should I uh, wait what should I eat? Oh, it, this is a good question นะ So if you want to uh, to to diet or or lose some weight, I recommend you to eat less sugar and eat less salty. You know, because nowadays I don't eat sugar and sodium anymore. Mm. Because like if I eat something too much salty, uh, the next day when I have work, my face will be like swollen. That's why I decided to don't eat salty and sweet. อืมตอนนี้จริงๆผมเลิกกินโดนัทด้วยครับ ผมเลิกกินโดนัทแล้วผมก็เลิกกินโรตีด้วย แล้วผมก็ไม่กินไก่ทอดด้วยครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะทำได้เนาะ Do you have cheat days? No, I don't have cheat days because I have work every day. That's why I have to control my weight every day to maintain my my body every day. Your Chinese is good. Your Japanese oh oh my god, the the comment is gone. Your English so good. Thank you. You're so handsome. Oh, thank you too นะ Send me your gym trends. I want to be strong like you. Ah, really? I think you want to see my abs นะ ใช่ไหมฮะ You don't want to see gym trends. <laughs> Kidding, kidding. จริงๆต้องขอบคุณผ่าฟันคุดแหละครับ ที่มันทำให้ผมเลิกคุมน้ำหนักอะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้ผมหนักประมาณเจ็ดสิบหกใช่คือคือเราหนักเจ็ดสิบหกแล้วเราแค่รู้สึกว่าแบบมันก็ดูโอเคนะหมายถึงแบบเราก็ไม่ได้รู้สึกติดใจอะไรว่าแบบว่าว่ามันดูแบบตัวใหญ่ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแต่ว่าช่วงผ่าฟันคุดอะน้ำหนักผมลดมาหกโลเพราะว่าผมกินไม่ได้แล้วผมผ่าต่อเนื่องแล้วผมไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีเรียนเต้นต่อแล้วก็เดินเยอะด้วยมันก็เลยน้ำหนักลดไปอะครับที่ตอนไปชิงเต่าที่หลายๆคนบอกว่าผมดูผอมเกินไปแล้วนะจริงๆแล้วพอผมลดอะผมก็ตั้งเป้าไว้แล้วแหละว่าแบบเออเนี่ยอย่างเราชอบตัวเองในเวอร์ชันเนี้ยแต่เราอยากจะทำให้ตัวเราอะตัวใหญ่ขึ้นโดยที่เรายังอยู่ในน้ำหนักเท่านี้อยู่ใช่มันคือการคุมกินอาหารนั่นเองนะฮะเอาตรง body goal ของผมก็คือทรงคังแหละครับทรงคังใน My Demon อะแบบนั่นแหละอืม Have you ever thought about becoming a K-pop idol? อืมโอ้ This is the first time that I saw this question. Actually, I have some experience about it. ก็ถามว่าอืมตอน becoming จริงๆแล้วตอนเด็กๆผมมีความฝันนะไม่เคยเล่าให้ใครฟังด้วยนั่นแหละแต่ว่าปล่อยให้มันเป็นความฝันไปไม่ยังไว้เดี๋ยวรอแบบว่างๆค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันนะ กี่โมงแล้วครับ อ่านคอมเมนต์อยู่นะ กำลังดูอยู่ นี่สนุกมากครับ If he doesn't read this, he's officially my boyfriend. Oh wow, sorry, I but I read it already. Have you seen หมูเด้ง yet? Oh no. จริงๆแล้วหมูเด้งอ่ะโอ้ยน่ารักมากเลยครับผมเห็นคลิปเต็ม TikTok เลยอ่ะโอ้ยอย่ามาจับหนูนะ Leap Day เป็นยังไงบ้างก็ดีครับผมกำลังถ่ายอยู่นะก็เหนื่อยแบบ <tsk> มันเหนื่อยมันมันมันเขาเรียกว่ามันมันค่อนข้างดราม่าอะไรเงี้ย บอกฟันดี้มัมมี่หน่อยฟันดี้นะครับมัมมี่เฮ้ยไม่มีมัมมี่แล้วโทษอุ้ยอุ้ยมันแสดงมันเริ่มง่วงแน่เลยไม่มีมัมมี่แล้วครับเพราะผมโตแล้วเอาจริงๆแล้วก็อ่ามีมัมมี่ได้ครับไม่ติดเลยใครยังอยากเป็นมัมมี่อยู่ก็เป็นมัมมี่ได้แต่ว่ามัมมี่ก็แค่ต้องยอมรับว่าลูกโตแล้วนะครับแค่นั้นแหละอืมน่าว่ายังเล็กอยู่มาโอ้ขอกำลังในการสอนนะคะอ๋อตั้งใจตั้งใจสอบนะครับ Today is my exam. Can you help? Um ปีหน้ากลับไปใช่ครับเดี๋ยวปีหน้าเอ้ยสิ้นปีนี้แหละ กลับไปเรียนแล้วนะ ยังไงก็ต้องจัดงานรับปริญญาละ อีกสองปีอะทุกสองสองสองปีกว่าเกือบสามปีแล้วกันทุกคนจะยังมากันอยู่ไหมอะตอนนั้นผมจะยังมีแฟนคลับ เยอะอยู่ไหมนะ อ่าผมก็ว่างครับตอนนี้เหงาก็เลย ไลฟ์สักหน่อยครับ อยากเล่นบทแนวไหนเหรอครับ โอ้อยากเล่นเป็นมาเฟียครับแบบถ้าเกิดมันมีโอกาสนะอนาคตเพราะว่าแบบ เพราะดูบทแต่ละอย่างที่แบบเล่นมาคือมันเป็น feel มันเป็น feel ท้าทายเช่นแบบ อ่าเอางี้ปาล์มอะสมมติปาล์มเราเป็นแบบ บอดี้การ์ดละ feel แบบ ลูกลูกแบบ ลูกชาวประมงอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่าง เดย์ในลิฟเดย์ก็จะเป็น feel แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ไม่รวยอะครับเลยอยากเล่นเป็นมาเฟียที่โคตรรวยอะถ้ามีโอกาสนะ ใช่เป็นมาเฟียเข้มๆ ที่รวยๆอะไรเงี้ย ก็ขอให้มีโอกาสได้เล่นมันมาเฟียครับ แค่นั้นแหละ ภูมิพูดเออใช่ภูมิจริงๆแล้วภูมิอะเป็นบทเดียวเลยที่รวยแต่ผมอยากรวยแบบรวยสุดๆอะ ในในการในการเล่นละครอะผมอยากเล่นเป็นแบบตัวละครที่รวยมากแบบ เราพร้อมเปย์เธออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทีนี้ผมยังเต้นอยู่ตลอดนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงแต่ผมแค่ไม่ลงคลิปเฉยๆ อืม ถ้าปอนเล่นมาเฟียอยากเล่นมาเฟียแบบไหนอืม ไม่รู้อะครับ อยากเล่นเป็นมาเฟียที่แบบดู bad boy ได้ไหม มี plan จะทำ hoodie ไหมครับ ด้วยความที่เราอยู่ไทยแลนด์นะหนูนะ มันจะร้อนนิดนึงอะครับ ก็งั้นเดี๋ยวฝาก Apollo นะครับผมคอลเลกชันนี้นะด้วยนะ ตอนแรกคือขายไปแล้วที่ อ่างาน วี อาร์ Fan Con นะครับ แต่ว่าเราจะขายออนไลน์ด้วยสำหรับ Inter Fans นะครับ Pond, what is your name? Oh, I don't know. What is my name? Oh, I forgot my name. Sorry. Yeah, I forgot my name. What are you going to be in Halloween? พี่มอนใช้อะไรทำไมหน้าใส ใช้ CeraVe ครับ อันนี้จริงๆนะ อืม Pond, why you so handsome? Um, um, maybe because of my dad is handsome. จริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยที่ลงรูปพ่อ สมัยเด็กๆในสตอรี่เพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เห็นรูปพ่อสมัยวัยรุ่นเท่าไหร่ คือเอาง่ายๆนะ แบบ พ่อแม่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 ผมจะชอบบอกว่า เออ แบบ พ่อสมัยวัยรุ่นน่ะหล่อมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบ หล่อจริงเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเราไม่ค่อยเห็นรูปไง เออคือเอางี้ แม่ผมอะ ชอบหลิวเตอร์หัวมากอันนี้ผมไม่ผมไม่เคยบอกใครเนาะคือเออไม่เคยเล่าแล้วกัน แม่ผมชอบหลิวเตอร์หัวมากๆแล้วก็ เอาง่ายๆคือแม่ผมชอบหลิวเตอร์หัวเหมือนเหมือนพวกคุณชอบผมอะครับ เพราะว่าแม่ผมผมไปบ้านยายที่ศรีสะเกษอะแม่ผมมีรูปหลิวเตอร์หัวติดที่ผนังเต็มเลย ใช่แล้วทีเนี้ยคือ พ่อผมวัยรุ่นน่ะแม่ผมบอกว่าหน้าเหมือนหลิวเตอร์หัว ก็เลยตัดสินใจ แต่งงานกับพ่อผมเพราะว่าพ่อผมหน้าเหมือนหลิวเตอร์หัวครับ นั่นแหละ หลิวเตอร์หัวแอนดี้หลิวอะครับ แม่ผมชอบมาก หลิวเต๋อหัวแม่ผมชอบมากแม่ผมแม่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า แม่ผมนั่งรถไฟจากศรีสะเกษมากรุงเทพเพื่อมาดูเขาอะ เมื่อสมัย <laughs> กี่ปีนะน่าจะประมาณสามสิบปีที่แล้ว <laughs> แบตจะหมดแล้วอ่ะทุกคน บ้านจะเสร็จเมื่อไหร่จริงๆบ้านเสร็จแล้วครับแต่อีกสามวันผมก็ไปอยู่บ้านแล้วแล้วพาร์เกอร์ก็จะมาแล้วด้วย แต่ประเด็นคือผมไปญี่ปุ่นอ่ะยังไงก็ฝากแม่กับน้อง เลี้ยงพาร์เกอร์ก่อนแล้วกันนะ อืม ลูกหล่อขนาดนี้แล้วพ่อจะหล่อขนาดไหน ไม่รู้เหมือนกันนะผมเห็นรูปพ่อตอนวัยรุ่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะแบบ เห็นแค่รูปนั่นแหละคือเลื่อนหาในไลน์ในในรูปในคลังรูปเลยเจอเฉยๆแล้วรู้สึกว่าเออพ่อเราก็หล่อดีนะ ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดว่าพ่อผมหล่อไหมแต่ว่า ผมมองดูผมรู้สึกว่าถ้าเป็นสำหรับคนสมัยก่อนคือดูหล่อดีครับ แต่สำหรับแม่ผมก็ดูเหมือนหลิวเต๋อหัวครับ นึกแล้วก็เออเอ็นดูแม่เนาะ ไม่เคยเล่าเลยแล้วก็ลืมแล้วก็เพิ่งนึกได้เมื่อกี้ว่าเออแม่ชอบหลิวเต๋อหัวมากมาก แบบสุดแบบชอบมาก มีรูปเขาเยอะมากที่บ้านยายอะ เอาละ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็คิดถึงทุกคนนะก็ คิดว่าอยากมาคุยด้วยสักหน่อยอะไรเงี้ยก็ไว้มีโอกาสก็ เจอกันนะครับ ไปดีกว่า นะครับ ก็ อืม สำหรับ